สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอ่าโค้ชนิวครับ
ครับครับ
ครับ
อ่าผมผมอยากสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงครับว่าปีที่แล้วได้ข่าวว่าอาจารย์ได้เอาปุ๋ยสิงห์ทุ่งทองไปใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และและเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
อ๋อ
ใส่ไปแล้วโอ้โหดินร่วนซุยดี
ครับ
อ่าต้นข้าวสวยงาม
ครับ
ได้ผลดีครับ
แล้วอาจารย์ใส่ไปกี่กระสอบแล้วครับนากี่ไร่
อ่าผมทำนาอยู่ยี่สิบสองไร่ครับผมใส่ไปยี่สิบสองถุงถุงละห้าสิบกิโลนะครับ
ครับ
สิงห์ทุ่งทอง
ครับ
ครับอ่าปกติแล้วผมทำผมใส่ปุ๋ยเคมีก่อนก่อนมานั้นคือนาของผมยี่สิบสองไร่ผมจะได้ประมาณเจ็ดแปดตันนะครับ
ครับ
อ่าแล้ว อ่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วนี่ผมใช้สิงห์ทุ่งทองปุ๋ยชีวภาพสิงห์ทุ่งทอง
พอใช้ อ่า ครับ
ก็ อ่าได้มาเพิ่มครับเพิ่ม อ่าข้าวมีน้ำหนักดีแล้วก็สวยงามผมได้อยู่ประมาณอ่า
ครับ
เกือบเกือบสิบสามตันครับ
โอ้โหแล้ว
ครับ
ปกติเคยได้เยอะแบบนี้ไหมครับอาจารย์
อ่าปกติจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับปกติใส่ใส่ไอ้ปุ๋ยเคมีก็ได้ประมาณสักอ่าแปดตัน
โอ้ อืม
ครับ
แล้วนี่เป็นปีแรกหรือเปล่าที่อาจารย์ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ครับใช่ครับเป็นปีแรกที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อ่าชีวภาพของสิงห์ทุ่งทองครับเป็นปีแรกเลยค้รับ
โอ โอเคครับขอบคุณอาจารย์มากครับปีนี้ใช้ต่อไหมครับ
ครับครับ ปีนี้ก็อ่าสั่งไปแล้วครับปีนี้ก็เอามาลงแล้วยี่สิบกระสอบครับ
ครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณอาจารย์มานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดี